พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นผู้หญิงเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เซโปนเนาะ มาเคสใดเดี๋ยวติดตามนำกันบ่ขอเฉลยอ่าบ่พาบอกพี่น้องเอ้ยให้ลุ้นนำกันเนาะ
หนึ่งแสนห้าสิบสองห้าสิบก็ได้
ห้าสิบสองพันเนาะ
รุดให้ห้าสิบก็ได้ไป
อื มดูเลย อ่ะอันนี้นับเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ
ไปป้าเจ้าไหน
บ่ลืมแล้วบ่จัก
โอ้ยบ่ลืมหรอก
โอ้ได้อยู่เว้ย
บ๊ายบาย
โอ้ยอยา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 รถ
ส้นรถเพิ่นนั่น
อ่ารถสีเพิ่นสิออก <laughs> กินหอมๆแท้นี่เนาะเบิดแล้วบ่อ้าย
ยังอยู่
ยังอยู่บ่ อ่ามีโปรอยู่บ่ช่วงนี้
ยังอยู่โอ้โห
เออบ่ได้เข้ามานานแล้วเนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่า ถึงได้เลยพี่น้องเนาะอยู่ในโซนตลาด อ่าเซโนเฮาพี่น้องเนาะ อ่าที่เฮาทีมงานแล้วก็เคยเข้ามา เท่าที่จำได้ในปีที่แล้ว เนาะ อ่าเอาก็ ในอยู่ได้หน้าห้านของทางอ้ายเพิ่นแล้วก็สิได้ อ่าสร้างน้ำไม้เพิ่นและบาดนี้พี่น้องเนาะเอาจักก้อน
เอาประมาณสี่ก้อนเลย
อืม เอาสี่ก้อน สี่ก้อนได้เด้อ
เลย
อ่า
ใส่เพชรครบเครื่องเนาะ
อ่าโดยใส่ใส่หมึกพริกก็ได้เจ้า
มาทางไหนอีก
<laughs>
ที่เนาะสี่ก้อนใส่ครบ
เอาเอาเชิญเอาเด้อเจ้าเด้อสั่งเอาเด้อ อ่าเอา เอามาสั่งทั้งปาเตเนาะพี่น้องให้พ่อๆกันอยู่ตลาด อ่าเซโนเนาะตอนนี้ก็อยู่อ่าประมาณ จะเข้าเที่ยงบ่ายโมงแล้วล่ะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะ พบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมกับช่องของทางพ่อ น้องเปลล์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าหลังจากอ่าบุเชียงได้ลงคลิปเนาะที่บุเชียงได้ชี้แจงพูดคุยเรื่องราวสำหรับทางผ่าตุงของทางยายของทาง อ่านี่ล่ะน้องปูนาเนาะพี่น้องก็ยังยืนยันคำเก่าคำเดิมก็สิไปคืนเล่าคือเก่าหั่นแหละเนาะบุเชียง อ่าบ่คักบ่ใดพี่น้องเนาะ แต่ว่าเนาะคนอื่นจังไดก็ขอมกขอบใจขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่อ่าเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอดีก็มาอยู่ตลาดมื้อนี้ก็ อ่ามีรางวัลอีกเคสหนึงเนาะอยู่ทางเซโปนพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิมาซื้อแล้วก็มื้อจะได้เดินทางแล้วก็ซื้อแล้วก็ไปมอบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลุ้นนำกันว่าสิเป็นครอบครัวไผพี่น้องเนาะ อ่าเป็น อ่า รถถีบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวเฮามาเอาเด้อเด้อ อ่ะไป เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ไปห้านได้อีกเนาะ
ทางว่าหันใด
ฮะ เออ เป็นย่างตรงแถวก่อนเนาะ อืม เบิ่งก่อน อืมมาเบิ่ ทางฝรั่งนี่แหละพี่น้อง <laughs> สวัสดีเด้อมีค่าเด้อ
สบายดี
มีโปรว่าช่วงนี้
โดยมีโปร
รถถีบ <laughs> โอ้บ่ได้เข้าบ่ได้เข้ามานานเลยพี่น้องเนาะ
แม่
อ่าหลายเดือนได้เนาะ อืม
เท่าไรเจมิก
อ่า เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ทางน้องเพิ่นนี่เป็นผู้หญิงได้พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นหญิงเป็นผู้หญิงแล้วก็ยังกำลังทำกำลังเรียนอยู่ สีหยังเด้บาดนี้เนาะ สีชมพูบ่มีบ่แม่ค้า
อ๋อสีชมพู
มีบ่
มี
หรือว่าสีดำนี่บ่เนาะ สี
สีดำนี่ก็งามไอ้แม่นสีดำนี่ก็งามแม่น
เนาะเปลี่ยนสีใหม่แน่เนาะส่วนหลายเฮาไม่ได้เอาสีชมพู
สีดำนี่ก็งามื
อ ม
เด้
เอาลงมาบายมันก่อนยังท่านได้บอกว่าเอาเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
บายมันก่อนเด้อ รุ่นยังนี่
แอล เอ
แอล เอ อืมประมาณ เจ็ด
เจ็ดแปดปีขี่ได้
เจ็ดแปดปีนี่ก็ขี่ได้บ่
โดย
โอ้หรือว่าสิบสองปีเนาะนั่นก็เนาะ
ได้ทำนี้ก็ได้โดย
เออเอานี่แหละพี่น้อย อ่าเป็นผู้หญิงเด้อพี่น้อยอยู่เซโปนเนาะ มาเคสใดเดี๋ยวติดตามน้ำกันบ่ขอเสลย
งาม
อ่าบ่พาบอกพี่น้อยให้รุ่นน้ำกันเนาะ นั่งได้บ่
ได้
ลองให้เขาเฮ็ด
เฮ้ เฮ้ยนี่
เหือเหือจะหนอ้
โอ ยบาทนี่
เบิ่งเอาเลยนะเออนี่
พี่เป็นบ่เนาะนี่เนาะ อ๋อ
คือได้จ้ะ
คือแล้วแต่ก่อนนี่ก็เป็นพนักงาน ขนขนมันอยู่เด้
มันต้นบ่
<laughs> มันต้น <laughs> เอาเดี๋ยวอัน ตามราคาก่อนบัดนี้เนาะ บ่ได้มานานเลย
โดย
ราคาเต็ม
ช่วงสิลดด้วยดอกราคาเนาะ
เท่าไรให้เพิ่นเท่าไร ถามเจ้เพิ่นเด้อ
ไล่เราอะ พันพันปลายอะไร
เท่าไร
ฮะ
ไล่ให้เราพันแปดก็ได้ เพราะว่าราคาเต็มเขาขายสองพันห้าเจ้าสิเอาไปอันนั่นต่อช่วยเด็กน้อยต่อ
แม่นเอาไป โดยแม่นแล้วจะ
แม่นไล่ให้คันพันแปดก็ได้เพราะว่าราคาเต็มเขาขายสองพันห้า
เท่าไรก็
ราคาเต็มเขาขายสองพันห้าแต่เขาไล่ให้พันแปด
สองพันห้า พันแปด
แม่นต่างช่วยกัน
หนึ่งพันแปดร้อยบาทเนาะ
โปรโมชั่นพิเศษลดให้
โอ้ใช่มันคือบ่ลังอันนี้ หรือว่ากดบ่ถูกบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้
โอ้มันมันตัวนี้มันบ่ได้เขาเปลี่ยนให้ก็ได้
ระบบเคลื่อนแล้วนี่เนาะ
แม่
มันหลายอัน
เปลี่ยนให้ก็ได้
เออ
โอ้เสียง
หรือว่าเอาสีนั่นบ่ ฮะ
สีตัวนี้งามบ่
สีเขียวบ่
เขาเปลี่ยนกระลิ่งให้ก็ได้ไอ้ เอาตัวดังๆนี่
อืม
เอาสีดำมางาม
ดำซับส้มเนาะ
แม่น
บ่บ่สีนี้แหละงาม
แม่เขาเปลี่ยนกระลิ่งให้เด้อ
มันเป็นกระดิ่งนี่ก็ได้อะ
โดย
เดี๋ยวเป็นกระดิ่งก่อนจักหน่อยพี่น้องเนาะ อ่ากระดิ่งเนาะอันนี้แหละเป็นห้อง กระดิ่งคือระฆังนั่นแหละพี่น้องคันสิว่ากันเนาะเข้ามาเบิ่งแล้วก็ตีระฆังตีน้ำมันจังมีเสียง
นี่คือหันแน่นเนาะ
อืม ใช่ได้อยู่บ่
โอ้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาอันอันอันใหญ่
อ่านบ่รอดซ้ำบาดให้เนาะ
บ่เราสิไปเอาน็อตอันนั้นอันนี้อันตัวใหญ่มา
อืมใช้เบิ่งหาหันเบิ่งก่อนได้อยู่บ่
รัวแห้งเราบ่ถึง
อ่าจอยแห้งบ่ถึงบ่จักบ่
<laughs> แห้งบ่ถึง ตัวระบิดมันน้อยโพดหั่นน่ะ
อืม
อ่า
โอ้ยยังพอแล้วซะนี่ อ่างานเมื่อคืนนี่แหละเนาะมื้อสุดท้ายเมื่อคืนนี่
อันนี้แถมให้เพิ่น
อ่า เอาของแถมอีกอันนี้เนาะ
สอดแจ้ง
อืมโดยโดย
สอดแจ้ง
ขอบใจได้ๆอ่ะออกแล้วได้แล้วอ่ะ
เออแม่น แม่นความใดเฮาอะแห้งเฮาบ่ถึงอีหลี
โอ้ยเอาหูเบิดแล้วนี่นะ
แห้งบ่ถึงแห้งบ่ถึง
<laughs> เออ
เออ ไม่เฮาหันก็ได้
อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ประกอบมาอีกเด้อเจ้า
เลย
นี่เด้อใส่นี่เด้อ อ่าเนาะ คักๆในสีดำเนาะส่วนลายนี้เขาจะเน้นจะเน้นแต่สีชมพูสีแดง
แม่นสีนี้งามกว่า สีนั้นมันแจ้งโพด
แม่น ผมแจ้งโพดเนาะ รถก็อยู่ลุ่มพุ่นบัดนี้เนาะ
บ่ยากคะแนนให้ไปส่งกันไปส่งให้
หากบ่จะหลอกเฮาอยู่ไปก็ได้
โดย
เฮาซื้อเครื่องของมาแล้ว
ลมหยัง
แต่ว่าเติมลมให้หน่อยเด้อ
โดย ลมเรียบร้อยแล้วอ้ายเอาแข็งกว่านี้บ่
เติมลม อัน มีไฟเบรกน้ำอยู่บ่นี่
แม่น
เวลา
เบรกตัวนี้ตัวนี้นี่
เฮากำเบรกมันหุ่งอยู่บ่
บ่บ่มีตัวหุ่งแล้ว
<laughs>
เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเบรกขึ้นบ่
เอออ่านี่พอดีเนาะพอสูงบ่เกินพอดีแล้วอะไรละ
แม่น อันเด้
อืมนะเดี๋ยวมีแต่ว่าเติมลมเนาะ
เอาอีกบ่ ลมนี้เติมอีกบ่
ได้หรือบ่
คือว่าได้แล้วเฮาว่าได้แล้วคัน
แม่นบ่
คันคันเข่งหลายแล้วมันสิขี่มันสิแข็ง
อืม ได้แล้วเนาะ
โดย
อืมอ่ะโอเคได้ใช้ได้แต่จังหวะนั้นก็จังไปให้เพิ่นพระเจ้าเติมอีกเทื่อนึงก็ได้
แม่นคันสูบแข็งหลายมันขี่บ่คัก
เนาะอ่ะเดี๋ยวอันจ่ายเลยก็ได้เจ้า
โดย
อ่าเป็นเงินกีบเด้อ
เป็นเงินถูก
เนาะแต่เป็นเงินกีบพี่น้องเนาะ อ่ะอันนี้ก็ก่อนอื่นเนาะพี่น้องต้องขอมกขอบใจขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะทางอ้ายอ่าทอมมี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าถือว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็โอ้พี่น้องเนาะบ่ได้ติดต่อมานี่ก็
ล้านหนึ่ง
นานอะไรพี่น้องเนาะ
ล้านหนึ่งแสนห้าสิบสองพัน
อ่าเพิ่นก็ได้รับได้ชมเลยเพิ่นอยากซอยทางเคสนี่แหละเนาะ หนึ่งล้าน
หนึ่งแสนห้าสิบสองห้าสิบก็ได้
ห้าสิบสองพันเนาะ
หรือให้ห้าสิบก็ได้ไปมัน
อืมเดี๋ยวเลย อ่ะอันนี้นับเบิ่งก่อนได้อจ้ะเด้อ โอ้ยไผเด้สิได้ปั่นไปโรงเรียนนี่พี่น้องเนาะ ไม่คิวนี่
ล้านหนึ่ง
ครับอ่า
ล้านหนึ่งแสนห้าสิบ
จำห้าสิบเนาะ
โดยขอบใจหลายๆบ่ซื้อซอยเด้อมื้อหน้า
เลย เอาจบเลยเด้นี่เนาะ
โดย
คันว่ามีต่อก็เป็นว่าตู้เย็นโทรทัศน์ได้พอแล้วบัดนี้เนาะ
มาเอาซอยเด้อมื้อหน้าเด้อื
อ มเอาเนาะไว้โอกาสหน้าเนาะจังว่า
รุดให้ โดยโดยขอบใจหลายๆ
อ่าว่ากันไหม นี่ก็ได้เอาจักรยานนี่แหละพี่น้อย โอ้นี่ของแถมอันนี้เนาะ ครับพี่น้องเนาะ เอาขอบใจหลายๆเด้อ อืมไปเฮาบัดนี่พี่น้องเอ้ย อ่าอยู่เอานี่แหละเนาะ เลาะตลาด โอ้สามล้อเพิ่นไปก่อน อ่า โอ้ เบรกดีเบรกดี มาเด้อเด้อ อืมมาเขาห่มก่อนเด้อ เป็นเท่าไรเจ้า
ห้าสิบพันกีบอะ
อ่าสิบพันเนาะ อ่า โอ้ยบ่พอซ้ำขาดสิบพัน มีบ่ ยืมเงินเมียก่อนพี่น้อง ขายมา <laughs> เบิ่งเสื้อบ่ อ๋อเด้ออ่ะเบิ่งรถแล้วเนาะ เอาอ้ายเด้อ
เลยเลย
ห้าสิบเนาะ
เลยขอบใจอะไร
เลยเลย อืมเอาโอเคเนาะแต่เดี๋ยวจะเลือกเบิ่งก็ได้อ่ะเดี๋ยวขอจับก็ได้ อืมเอา เรียบร้อยพี่น้องเนาะจักรยาน อืม บ่สูงบ่เกินพอดีเนาะตาม อ่ายังกอบเพิ่นห้องตามอายุ อืมเบิ่งเสื้อก่อนบัดนี้เนาะ
สองแสนสามสิบ สองแสนเก้าก็ได้ มีมือบ่ทันเห็นเอา
มีสองสี เอาจากบี
ไป ซื้อให้เอื้อยไปนำเนาะ
เออเราได้คนละโตเราได้
ใส่เอื้อยแปดปี ใส่ได้บ่แปด
โอ้บ่ได้หรอกน้อยโพด
ได้
แปดปี อ๋อ ได้อยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิพอดีบ่แค่นั้นแหละ
น้อยนะ
ยังน้อยอยู่นี่นะ
สีม่วงบ่เป็นสีม่วง
โล
เก้า
เจ้าโลหนึ่งได้ เจ้าโลน้อยคนน้อย
แล้วมันขาด
โล
ได้บ่
อ่ะลองเบิ่ง
ให้ เจ้า อยู่ประมาณห้าปีได้จ้ะ
ห้าปีบ่
แม่นน้อยได้
ห้าปีเลย
ได้ได้นี่ก็
ได้
ตัวนี้เนี่ยได้
อืม
ได้ใช่ไหม
แม่น
เออเอา
สองแสนพัน
ซื้อเสื้อให้ทางสองสาวเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง พอดีซื้อ อ่าเป็นกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะอ่าเมื่อจัดบ่แรงนี่แหละพี่น้องในอยู่ในกิน เนาะทางหมู่คู่มา เยี่ยมมายามมาดิ่นน้ำเนาะมันเกิดไปว่างกะมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวยู่ลงไปพอได้พี่น้องเดี๋ยวรอทางแม่น้องเปลวซื้อเสื้อก่อน
เอออย่างเด่นเนาะแดงแตกพุ่มต่ำอยู่
อืม อ่าใช่เมียก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่า เจ้าของเพิ่นสิจับกล้องได้พี่น้องเอ้ย อ่าโค้งไปทางพุ่นเด้อ
ทางไหน
โค้งไปทางพุ่น
โอ้ ทางไกลแท้เนาะ
อ่าเอาเนาะแต่ลองขี่เบิ่งอยู่ฮะได้บ่
ขี่บ่ ไปป้าเจ้าไหน
บ่ลืมแล้วจัก
โอ้ยบ่ลืมหรอกบ๊ายบาย
โอ้ได้อยู่เว้ย โอ้ยอยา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 รถ
ส้นรถเพิ่นนั่น
อ่ารถขี่เพิ่นสิออก <laughs> พอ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 บ่ให้ขี่หลายหยุดหยุดหยุด
<laughs>
อ่า stop stop อ่ายู่เอาก่อน
นำ นำบ่ทันบ่
นำบ่ทัน อ่ายู่เอายู่เอา
ไปป้าแท้ๆเลยเนาะ
อืม
ไปให้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ขี่แต่หึงเลยเนาะถีบก็ได้
อืมเอาหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
สมัยยังน้อยเนาะญาติกันขี่อุ้ย
โอ้
พ่อนี่
บ่แล้วบ่เนาะ
พ่อนี่ล็อกคอแล้วล็อกคออีกได้
ยากเลยบ่สิได้ขี่เนาะ
บ่ให้ลูกขี่เด้ ลูกก็ขี้ดื้อได้ลูกก็ได้
อ่า อ๋อผู้เนาะหมักไม้หยังกุกเลี้ยแท้นี่บ่
ฮะ
ผมเทิมโยนี่เนาะ
องุ่น องุ่นบ่
อ่าหมักไม้ก็หุ่งเรืองบัดไม่ค่าทั้งพอค่าบัดยิ้มหวานบัดนี้เนาะ
<laughs> เข้ากันเลยบ่
เอออันส้มโลเท่าไรเอ้ย อืมเอาตัวนี้บ่หวานอยู่บ่
ฮะ
เอาอยู่บ่ส้ม
บ่เอาก็อย่าเลย
ฮะ
ก็จะเอาเอาองุ่นดีกว่าค่ะ
เอาเสดียดจนเอาขึ้นมาเด้อ เออเอาไป
เอารถไปส่งกันเนาะ
ไปมาขัวเด้ออย่าไปซ้ายได้ผิดทางได้ฮะ
ผิดทางบ่
อืมมาขัวได้ขูดรถมาเด้
โอ้
อืม
สิขี่ลงไปป้ากันย่านบ่ทันเนาะ
โอ้เนาะ
คักอยู่ได้อเนาะให้รถเนาะ
เจ็บได้บ่รับผิดชอบได้ ว้ายเจ้า
โอ้ซื้อจักรยานได้นี่
<laughs>
ซื้อจักรยานให้เมียขี่ได้
เออเอาเอาโอ้คอยเด้อ ของปิ้งไก่เราพุ่งได้ฮะ
อ่า
เอาเอาฮอดละบัดนี้
ผ่อนรถผ่อนราง
อ่าว่าสิให้เพิ่นปั่นรถบ่บ่ไหวเลยพี่น้องเนาะ ย่างบ่ทันได้ อืมเอามาจับกล้องเจ้าบัดนี้เดี๋ยวก็สิเอาขึ้นเอง
มา อ้าว
เออ
สิแล้วเนาะถึงเวลายกก็ยกเองใครอยู่พี่น้องอะ
อันนี้รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่เซโปนเด้อบ่แม่นอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อเนาะ อ่าอยู่ทางเซโปนเนาะจักรยานในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท เงินกีบกะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบเนาะจ่ายเรียบร้อยเด้อพี่น้องเนาะ งามๆเนาะซ้ำนี่แหละปันได้อีดอกเพื่ออันนี้
ทางร้านเพิ่นน่ะถ้าว่าขายแบบ นี่เพิ่นก็ขายหยังก็สองพันห้า
สองพันห้า ร้อยแพงอยู่
อันนี้เพิ่นขายแบบไปช่วยเหลือเนาะ
ขายในนามซอยเด้เพราะว่า
เพิ่นก็เลยลดให้
เพิ่นก็ติดตามทีมงานเฮาพี่น้องเนาะทีมงานสายบุญนี่เพิ่น ซอยตลอดทางห้านนี่ เพิ่นก็อยากซอยเพิ่นเอาบุญนำกัน
และมีน้ำจิตน้ำใจช่วยกันเนาะ
แม่น อันนี้เอาเข้าไปในเนาะ
เข้าไปในเพิ่น
ไป อึ๊บอืม ไปเข้าไปรถพุ่นละบัดนี้ ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย เด้เนาะ
ลืมกินยาไข่แตกขึ้นได้ข่อยกันเลยอืม
ไปเนาะเบิดเดี๋ยวแล้วเนาะ
เบิดแล้ว สิได้มากินยาได้เนาะ
บ่สบายบ่
เริ่มขึ้นเร็วตากแดดเนาะ
ว่าจะเป็นไข้ได้ไปหน่อยเนาะ
อืม ลืมเอายามาเมื่อเช้า
เรากินยาต้องกิน
กินข้าวเลย
ตามตรงเวลาเลย อันนี้ เอาเอาสำนิดเดี๋ยวเนาะ บัดนี้พี่น้อยเนาะเดี๋ยว เดินทางเข้าบ้านก่อนบัดนี้พี่น้อยเนาะจัดแจงแล้วเมื่อ อ่าก็เกียม
แบบเมื่อนี่แหละจัดนี่ก่อนให้พี่น้องกับแม่น้องเปียวก็สิมาจัดงานให้
อ่า
เมื่อชัดชานบ้านเพื่อนชานน่ะเนาะ
สถานที่ขึ้นซ่านก็หกซ้ำบ่
แม่นยังบ่ทันได้กวดอยู่
อ่าหกคืออยู่
เอ้อให้พ่อเพิ่นได้มารับสองสาว
ตอนแรกคนละเดี๋ยวก็สิมา
อืม
ประมาณสี่โมงห้าโมง
แต่บางทีอาจจะได้เมื่อจัดช่วยกันหั้นแหละมันบ่มีคนเด้
อืม
ต่างคนต่างมีเวียก
เบิ่งกันเนาะ อืมไปซะเนาะโอเคแล้วพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเป็นรถถีบจักรยานสีดำซับแดงเนาะแดงหมดแล้วสีส้มอะไรกันนี่กัน
สีดำบ่
อ่าดำซับ ซับสมเนาะ
เช่น
อ่า
ทางนี่บอกพี่น้องเพิ่นแหน่คือบ่เคยเห็นมาเทื่อ
สีงาม ทางนี้จะเป็นทางลัดทางแบบว่า หนีอัน
เออคือว่า
หนีคดีเพิ่นห้องนะ
ทางนี้ก็ดี
<laughs> ทางหนีคดี ทางลึกลับ
ทางแบบไอ้เข้าพี่บ่ได้แม่นบ่
แบบมันยากเด้มันมีคอยไปเข้ามา ก็เลยตัดออกมาพี่แล้วสิทะลุออกไปพี่แล้วเนาะ
ส่วนมากรถไถสิเข้ามาทางนี้
อืมเป็นทางรถไถก็เจ้าให้เที่ยว
แม่น เพราะไปทางนั้นบ่ได้รถใหญ่มันหลาย
นี่ เอาเนาะรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นอีกเคสหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจักรยาน อ่าสีดำเนาะว่าสี อ่าครอบครัวใดสีได้ครับเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบมกขอบใจคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเบิ่งแยง อ่าหักแพงน้ำกัดเนาะพี่น้องเนาะ อันใดมันผิดมันพลาดอันใดที่เฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาบ่สบายใจพี่น้องก็คอมเมนต์ติบอกชมได้เลยพี่น้องเด้อเนาะ
ค่อยๆ
อ่าพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายเลยพี่น้องเด้อสบายดี